ไปแล้วปลาหมอ หล่นเว้ย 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 ปลาหมอขึ้น 4-5 ตัวแล้ว กำลังสนุกสนานเลยปลาหมอ ยิ่งตกนานลำธารยิ่งใหญ่ น้ำไหลแรงมาก กลายเป็นน้ำตกเลยตรงนี้ ใกล้ต้นอะไรเนี่ย เป็นน้ำตกแล้ว